น้องเบิ่งนกนางแอ่นครับ นกนางแอ่นบิน อยู่แถวบ้านนอกดาวครับ บินบินว่อนเลย สงสัยกำลังหา แหล่งใหม่ครับหารังใหม่ เออนกนางแอ่นครับ นกนางแอ่นกินรังครับพี่น้อง หลายครับ เพิ่นบินมาหาของกินบ่ แซวไปแซวมาอยู่ เนี่ย บินมาใกล้เฮานี่เด้นี่ หลายครับหลายร้อยตัวครับ บินไปบินมาอยู่เด้ เออ ว่ามันเป็นตะรวยน้ำเพิ่นอยู่บ่พี่น้อง คือหลายครับแค่นกอ่ะ ทั้งนกทั้งกาทั้งหยังแนวสารพัดสารเพล่ะทั้งหมาทั้งไก่ทั้งเป็ด <laughs> สู้ชีวิตไปตัว เออ เกิดอยู่พุ่นมาใหญ่อยู่พี่ล่ะครับพี่น้อง เนาะ อืม นกนางแอ่นกินรังครับ